ขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา แปด ขั้นตอน สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจในเรื่องของจิตอาสา หรือจิตสาธารณะ และเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของจิตอาสากันมาพอสมควรแล้ว จากนี้ทุกคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า ขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสานั้นเป็นอย่างไร มีกี่ขั้นตอน และเราควรเริ่มปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะไปเรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยครับ
การปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาหรือจิตสาธารณะนั้น เราสามารถทำได้หลายอย่าง เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ทุกคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า แล้วเราควรเริ่มปฏิบัติอย่างไร ขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา มีขั้นตอนดังต่อไปนี้
หนึ่ง สำรวจตัวเอง การปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสานั้น เราสามารถเริ่มได้จากการสำรวจตัวเราเอง เช่น เรามีแรงบันดาลใจต่อการทำงานจิตอาสาอย่างไร เรามีทักษะอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้บ้าง
สอง สำรวจกลุ่มเป้าหมาย เมื่อเรามีคำตอบในใจแล้วว่าการเป็นจิตอาสาของตัวเราเองคืออะไร ต่อมาก็เป็นการค้นหากลุ่มเป้าหมายที่เราอยากทำเพื่อเขา โดยมีขอบเขตของกลุ่มเป้าหมาย เช่น พวกเขาเป็นใคร เด็กหรือผู้สูงวัย มีความต้องการอะไรในชีวิต พวกเขาอยู่ที่ไหน ที่ที่เขาอยู่เป็นอย่างไร
สาม ออกแบบกิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักเป็นแกนกลางของการปฏิบัติการ เป็นการนำคำตอบที่เราได้จากคำถามที่ว่าอยากทำอะไร เช่น เราอยากบูรณะห้องสมุด อยากช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้า
สี่ สร้างพื้นที่หาแนวร่วม เราสามารถหาแนวร่วมได้ว่า ใครมีความสนใจแบบเดียวกันกับเราบ้าง เข้าใจและมีเป้าหมายเดียวกัน มีความรู้ สามารถช่วยเหลืองานส่วนต่างๆได้
ห้า ออกแบบกระบวนการ ขั้นตอนการออกแบบกระบวนการ เป็นขั้นตอนที่รวมคำตอบจากขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้การออกแบบกระบวนการของเรามีทิศทาง บรรลุเป้าหมาย เช่น กิจกรรมเปิด หรือการเตรียมความพร้อมเป็นกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทีมงานและจิตอาสา รวมถึงเป็นการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ละลายพฤติกรรม แนะนำกระบวนการ การเล่าที่มาของกิจกรรม และวิธีการในการดำเนินกิจกรรม เพื่อให้เห็นความจำเป็น ความสำคัญในการทำกิจกรรม ลงมือปฏิบัติการ การออกแบบขั้นตอนปฏิบัติการ บางกิจกรรมต้องมีการฝึกทักษะก่อน เช่น ทักษะการฟังอย่างตั้งใจ อธิบายขั้นตอนการทำงานให้ชัดเจนก่อน กิจกรรมปิดท้าย เป็นการทบทวนตัวเอง ทั้งบทเรียนที่เกิดจากการลงมือทำ ประสบการณ์ ความประทับใจ และข้อค้นพบใหม่ๆ
หก ทีมงานจิตอาสาร่วมกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์ระหว่างทีมงานและจิตอาสา รวมถึงเป็นการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายเป็นกันเอง
เจ็ด ปฏิบัติการจิตอาสา เมื่อถึงวันจัดงาน อาจมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้เสมอ เช่น จิตอาสาไม่มาตามนัดหมาย สภาพพื้นที่ไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเราควรยึดถือเป้าหมายที่ทีมงานมีร่วมกัน เพื่อให้กิจกรรมจิตอาสาดำเนินต่อไปนั่นเองครับ
แปด ถอดบทเรียนเพื่อก้าวต่อ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ทีมงานจะได้ล้อมวง แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่เกิดขึ้นของแต่ละคน แลกเปลี่ยนสิ่งที่ได้เรียนรู้ รวมถึงการชื่นชม ขอบคุณซึ่งกันและกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากได้รู้ถึงขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาทั้งหมด แปด ขั้นตอนกันมาแล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงได้เรียนรู้ และเข้าใจถึงขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถนำไปปรับใช้และปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ